ครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนๆผมนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป
ไปไปไป
อ้อรถไฟ
แค่เนี้ย
ไปแล้ว
อ้อ เพื่อนผมนะครับ ลง mod แอนิเมชันด้วยนะครับ
คนละช่องคนละเหตุการณ์เดี๋ยวนี่เป็นคนละช่อง
เวลาแบบ มันจะแบบไม่สี่เหลี่ยมเกินไป
คนละช่องคนละเหตุการณ์
นี่นะครับ ตัดไม้ไอ้เหี้ยได้ไอ้ภูมึงตัดไม้ได้64อันเนี่ยภู
โอ้ย เอ้ยวางตัวครับหน่อย ใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะ ตัวครับสองอันมาทำไมวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้นะครับเขาก็ได้เริ่มสู้แล้วผมจะไม่ยุ่งผมจะไปขุดหิน
เฮ้ยอย่าตีกู
ห้ามแยกนะครับ
เดี๋ยวทุกคนจำคำตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ
เดี๋ยวไปหาหินก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมาภู
อย่าแยกกันนะ
เจอถ้ำนะครับ
เจอถ้ำ จริงหรือเปล่าครับแคปมาดูนะแคปโชว์หน่อย
ตอนนี้ อุ้ยนี่ครับนี่ เขาเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องพิมพ์เอาในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปลให้นะครับ ตอนนี้ครับเจอถ้ำแล้วก็เจอถ่านด้วยนะครับขุดหินแล้วก็ขุดถ่านด้วยนะครับ
นั่นทำไมยังอยู่กูยังอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไปขุดถ่านด้านล่างกันนะครับ
เอ้า
เสียงแล้ววะ
เอ้าเอ้ยกัดมานี่มานี่มานี่
ไม่ได้นะครับผม
ตอนนี้นะครับเหมือนแบบ ว้าว ตอนนี้ขุดถ่านได้เยอะเลย
อะไร อะไร
กัดมานี่มานี่ข้างหลังข้างหลัง ไม่มีเห็นมาขึ้นโต๊ะครับกู อ้าว
เอาตกไป
อ้าวมีคนตกตายแล้วฮะ
ของตกของตกของเทให้ละของตก
อ๋อเทโอเค
เห็นดี
เทให้ละเทให้ละ
ไม่เททุกคนเลยอุ้ยทำโคตรใหญ่เลยทำโคตรใหญ่เลย
เก่ง
เราจะอันนี้คือการสมจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะขอหาทางลงแป๊บนึง
สมดิก ไป
เจอมีคนสร้างบล็อกหินไว้ตรงนี้นะครับ ว้าว
อ้าวตายแกโอ้ย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลงไปเก็บของก่อน
เฮ้ยเซิร์ฟปิง
ถือว่าคนเท
เซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง
ถือว่าเป็นคนเทระบบที่ดีนะครับ
เซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง
ถ้าเล่นแบบ hardcore นะครับ ตายไปตั้งแต่5 นาทีแรก
ฆ่ากันเองอ่ะ
เต่านะครับ
โดดลงไปตรงน้ำโดดลงไปตรงน้ำไปเก็บของก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวของหาย
ไม่อยากจะรู้เลย
ว้าว
เจะเต่าด้วยครับไปโอนี้มีเต่าด้วย
เราได้ของ โคตรเยอะของขุดทีเดียวแล้วมันไอ้รวมนี่มันนับไหม
มันก็น่าจะนับแล้วนะ
ไม้มาแบบโคตรโคตรโคตรเยอะนะครับ สามารถสร้างเป็นคฤหาสน์ได้เลย
มันมาเป็นพันเลยเอาละ
เราต้องขุดหิน
เฮ้ยเสียงอะไรวะล่ะ
จะสร้างบ้านแยกหรือบ้านเดียว
ก็เดี่ยวให้เดี่ยวไปเลย แยกทำไม
พี่เมา
เฮ้ยตก โอ้ย
โอเคนะครับ ต่างคนต่างใช้ชีวิต
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
บ้านเดี่ยวหรือบ้านรวมไม่ใช่เหรอ
ช่วยด้วยเฮ้ย
บ้านรวมบ้านรวมบ้านรวมแต่เอาแต่คนละชั้นก็ได้
มีใครมีอาหารไหมอ่ะอาหารไหม
โอ้ ไม่มีเลยไม่มีเลยมาขุดหินอย่างเดียวสร้างเป็นหมู่บ้านนะ
หมู่บ้านอ่ะเดินมั่ว
ได้เจอหมู่บ้านแล้ว
จะขุดจนกว่าพังนะครับ
เอาละเห็นเอาละทุกคนเห็นเหล็กข้างหน้าเลยไหมเราก็ลงไปขุดกัน monster เยอะจังวะ
อ้าวผมเผลอตัดบ้านวิลเลจเจอร์พังมาแล้ว
สรุปจะทำบ้านเป็นบ้านเดียวหรือบ้านรวม
บ้านรวม
ภูเอางี้ภูไอ้ภูแบ่งบ้านเดียวแหละแต่ว่าเป็นชั้นแบ่งเป็นชั้นเนาะ
ชนชั้นเนี่ยกูจองชั้นบนสุด
ผมแบ่งเป็นชั้น ไม่
แบ่งเป็นชั้นเลย
ขอชั้นยื่นออกมาขอชั้นยื่น
Business class
ต่อเติม
ชิปว่าไง
ตอนนี้นะครับผมก็ขุดจนไม่
เฮ้ยทันเฮ้ยภูริช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะไปช่วยธนวัฒน์นะครับ
ภูริช่วยด้วย ช่วยด้วยอยู่ตรงถ้ำเนี่ยช่วยด้วย
ตอนนี้รับดาบ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับขวาน
อุ้ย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 
ครับ
อุ้ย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 โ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 ย
ทำไม โอเคครับ ตอนนี้ครับผมโอ้โหตอนนี้คุณภูได้ขุดเหล็กแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาหาถ่านนะครับ
โอเคปลอดภัยแล้ว
ภู ลองขุดไม้ดู อันนี้คือความสามารถพิเศษของมอดนะครับ นี่นะครับ
โอ้
แหลกเลยนะครับ
ค้างเลยครับ
ค้างเลยค้างเลยครับ
โอ้เด้ง
เฮ้ย
ครับ
นั่นแหละ
เด้งเลย
เด้ง
เจ๋ง
A few minutes later.
ผมก็ได้เปิดเซิร์ฟ
โอเคตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้
นี่คุณภูได้เปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห
กูที่ไหน
โอ้โหโอ้โห
ใครเปิดอะไรวะ
เลยนะครับมันก็เลยแบบโหลดไม่ทันอะไรอย่างนี้
ไม่มีไม้วะไม้หมดวะ
เป็นเพื่อ
ตอนอุ้ย
ให้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
ตอนนี้ใจแป๊บนึงว่า
เจอเพชร3ก้อนเหล็ก11ก้อนแล้วก็ก่อเหล็กอีก2ก้อน
ไม่แปรรูปนะครับ46อันบอกเลยคราฟได้แบบโคตรเยอะโคตรเยอะ
กูหิวมาก
กินไม้แทนได้ปะ
ๆไม่ได้ไม้ไม่อร่อย
ตอนนี้ครับเริ่มมืดแล้วครับเรายังไม่ได้เจอแก่เลยนะครับผม
ยังไม่
บอกว่าอย่าแยกกันนะครับใครแยกครับอย่ารู้
ไม่ไอคนที่บอกอย่าแยกมันไปเลย
การ์ดนั่นแหละ ไปจำศีลอยู่ในถ้ำกันแล้วแหละ
ถอดแล้วมันเรืองแสง
แต่เราไม่มีอาหารนะ
เออใช่ใช่อาหารเต็ม
รวยมากครับ
แต่ตอนนี้กูอยากได้ถ่านมาก
มี13ก้อนเอาปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาในถ้ำนี่ไงเจอแล้ว โอเคก้อนเดียวนะครับ ได้เหล็กมาก้อนหนึ่งก็ถือว่ายังดีนะดีกว่าไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวขอ
กำลังอันตรายอันตรายเฮ้ยแอคโซลอโต้สีเหลืองเอ้ย
ไม่ใช่เอาเหล็กไหมมีเหล็กคือ
เฮ้ย บุ้ม เฮ้ยบุ้มอ้าวเฮ้ย
ไม่เป็นไร
มีเหล็กอยู่
เฮ้ยบุ้ม
ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรเลยอยากได้อาหาร
เฮ้ยบุ้ม
ไม่ทำมีเหล็กอยู่ 11 ก้อนแล้ว
เฮ้ยบุ้มอ้าว โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ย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 
นั่นไง อ๋อนอน ตอนนี้นะครับกัดเป็นคนแรกที่ได้นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พวกเรา3คนยังไม่ได้นอน
ไปเกิน
กัดเจอหมู่บ้านนะครับแล้วกัดก็ขี้โกงนะครับไปแย่งเตียงชาวบ้าน
ขี้โกง
เดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
โอเค
เราไปหาอาหารกันไหม
เหล็ก17 อัน
ผมเจอไบโอม
นี่ไงกำลังหาอาหารอยู่เนี่ย
จริงๆนี่ก็ใช้เบอร์รี่พวกนี้ก็ได้
ไหน ไอเนี่ยนะแป๊บนึงนะกูอยาก
ตอนนี้ผมเจอป่าที่
เดี๋ยว
ไอ้พวก
พอ
กู
นี้โยนเบอร์รี่มาให้หน่อยดิเดี๋ยวข้าจะตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโยนให้
นายเป็นเพื่อน
อยากลงน้
เดี๋ยว โยนไปแล้วอ่ะ
โยนอะไรไปเนี่ย
ำมาละ
โอเค2อัน
โอเคตอนนี้ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็
ข้าพเจ้ามีอาหารเหลือเช่นน้อยเหมือนกัน
ฉันน้อย
พูดอะไรเนี่ย
ซอมบี้กันนะครับ
ไม่ถูกกาลาเทศะเลย
ตายตายตาย
เอาล่ะฟาร์มอาหารดีกว่าฟาร์มอาหารดีกว่า
อาหารเยอะ
อย่าไปหาทางอย่าไปหาทาง
ฟาร์มอาหาร
อาหารเยอะอาหารเยอะมากครับ
โอ้โหดูสุขสบายคนเดียวเลยนะครับตอนนี้
ดูเขาอวดเนี่ยเขาอวด
เขายังสุขสบายเหมือนเดิม
แต่เขายังไม่รู้ว่าเป็นพี
ฮะ TP ไม่ได้ครับตอนนี้ไม่มีการโกงในเซิร์ฟนี้เกิดขึ้นแน่นอน
โอ้ย
เชิฟนี้
เชิร์ฟ
เซิร์ฟ
creeper creeper ระเบิดอู้ว้าวซอมบี้เต็มเลยนะครับผมตอนนี้
โอเค อิ่มข้าวแล้ว
ใครอยู่ฝั่งนู้นก็ขอให้โชคดีครับผมรอซอมบี้ให้แล้ว
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยซอมบี้ชุดก่อนหนังเลยนะเฮ้ย ไป
ลุงครับเดี๋ยวผมสร้างบ้านรอนะครับเดี๋ยว
ตาย
ได้8อัน
ลุงครับตอนนี้ผมสร้างบ้านใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ทำไมซอมบี้ตัวเหมือนมันจะขาดครึ่งเลยวะเวลาตีอะ
เดี๋ยวนะ
โกโจขาด
อันนี้ผมเจอถ่าน
เอาละมาละ กลับมาเยือนที่นี่ละ
ลุงครับเดี๋ยวผมสร้างบ้านรอนะ
ไอ้ไงเหล็ก น่าจริงมาเลย
สร้างบ้านหรือขโมยบ้านเขาอยู่ก็ ว้าวซอมบี้เต็มเลย
เจอลืมพระเรานะเดี๋ยวผมไป Nether ต่อ
มันเยอะจังวะเนี่ย
อุ้ยเจอเหล็กโคตรเยอะเจอเหล็กโคตรเยอะเลย
เยอะจังวะ ซอมบี้เยอะๆเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เอ้ย
ไม่มีเตียงว่ะ
ไม่มีเตียงไม่มีแกะไม่มีอะไรเลย
เราต้องไปหาแกะ ไม่มีอะไรเลย
มีใครจะมาหาผมไหม
ขาด
เอ้ย
โอ้แปลกูว่าแหละ
เอ้ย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 เกือบตายเกือบตาย
มีใคร มีใครจะมาหาผมไหม
ตั้นชิบหาย
ขาดปิ้นจะ
เดินไป
โอ้โห
ทำไฟแช็กเผาอาหาร
มีใครสนใจมาหาผมไหมผม
ทันทันทันอยู่ด้วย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 
ใครจะมีใคร ธนวัฒน์มาธนวัฒน์มาอยู่ด้วยกัน
โปรด โปรดบอกพิกัด โปรดบอกพิกัดด้วย
แป๊บหนึ่งนะครับ
ธนวัฒน์อยู่ห้องนี้ธนวัฒน์อยู่ห้องนี้ จำศีลกันธนวัฒน์ไป
ปิดปิดก่อนปิดก่อน
จำศีลปิด
โอเค
ปักท็อตโอเค
จำศีลโอเค
อยู่ในนี้ก่อน ชั่วคราวเอ้า ท็อตจับ
ชั่วคราว
ชั่วคราวแต่ถาวร
อยู่ในนี้ชั่วคราว
ใครดับท็อต
ชั่วคราวแต่ถาวร
เอาล่ะเผาแร่กันดีกว่า
อยู่ในนี้ชั่วคราวนะครับผม
จะส่งพิกัดไปให้นะครับ
ไอ้นี่ปะ
เหล็ก28 ก้อน
โก ลเบอรี่เนี่ย
ใช่ใช่อร่อยมาก
Yes
แต่เพิ่มน้อย
โอ้ยเพิ่มน้อยมากเลย
อาหารสุดท้ายอย่างเดียวที่มี <laughs> อย่างเดียวที่มีละ
<laughs> แล้วคือเริ่มเกมมาลงถ้ำไม่หาอาหารอะไรมาก่อนเลย
อืม
จริงกูว่าเริ่มเกมเราควรแบบเราควรรวมตัวไว้แต่มันมีคนนึงแยกไปนะครับ
มันแยก
อยู่อยู่
ไปหา ว้าว
อยู่
ขยับเอาพี่
ว้าว
อยู่ไกลมาก
แล้วเหตุใดคุณถึงไป-600ครับคุณกัส
เอ้ยเอาเหล็กมาเผาได้ไหมท่านเราเหล็กมาเผา
แป๊บนึงนะเจอ
เฮ้ยล่อ
skeleton อยู่ด้านใน
ไม่รู้ครับผมชอบเดินครับ
อุ้ยเอ้าคืออะไรอ่ะ
เอ้ย
แบบว้าวเฮ้ยธนวัฒน์มาได้เวลา มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเคสวยเขาไปหาเบอร์รี่ว้าวธนวัฒน์กลับ
เหมือนตรง
โอ้กลับเดี๋ยวกลับกัน
ที่เดิมเลย
เหมือนตรงนั้นจะดูอันตรายมากครับไปดู insert กันครับ
เดี๋ยว หาอะไรมาอุดก่อน หาอะไรมาอุดอย่าเพิ่ง
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นพูดใจเย็น อย่าเพิ่ง
ไม่หา
เราว่าเราควรขับโล่ไว้ก่อนเลยเชื่อเด็ก
ใช่เนี่ยตอนนี้กำลังเผาเหล็ก ว้าวได้ยินเสียงยิงธนูจากด้านนอก
ไม่เผาเตานี้ <laughs> ไม่เผาเตานี้
ไม่เป็นไร
จะได้รวมกันเลย
แต่ตอนนี้ได้โอ้โหซอมบี้ระยะประชิด อยู่นะโอ้เต็มเลย เต็มเลย
มาดิมามาดิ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 
จะให้เปิดตีกันได้ใช่ไหม
ธนวัฒน์
ตีกันไม่ได้
โอเค
อ๋อ
no
อ๋อตีกัน
งั้นลองตีกันดู
ว้าว
นี่โอเค แผนอันชาญฉลาด
อุ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับ skeleton ก็ยิงกันเองนะครับ
นั่นไงใครเดอร์แมนก่อน ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ทะลุชาร์จได้แกตาย
Skeleton ตายซอมบี้ โอเค เบอร์รี่อยู่ไหน
โอ้ยฟันไม่โดน
เบอร์รี่อยากได้เบอร์รี่
เบอร์ดี้แถวนี้ไม่เบอร์ดี้แถวนี้แทบไม่มีเลย
มีน้อยมากอุ้ยแต่เหล็กเยอะว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไปขุดถ่านกัน
เออเฮ้ยเหล็ก หุ่นเหล็ก
ขุดถ่านแล้วก็ขุด
เยอะจังวะ
ถ่านก็เยอะ แค่คืนแรกเรายังจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย
คือต่อไปจะเป็นไงกันแน่
เราจะรอดป่าวะเนี่ย
คุณดูเขา enjoy แบบ enjoy ชีวิตมากเลยอยู่ในหมู่บ้าน
คนเดียวแล้วคลิปนี้มี3คนเลย <laughs> กลับเข้าที่พักเลย
สิ่งที่ช่วยผมได้ก็คือ
โอเคตอนนี้เริ่มจะเช้าแล้ว
โรเบอรี่นะครับผม
เช้าเลย
อาหารผมจะได้เต็ม
โอเคครับดาบเหล็กดาบเหล็ก แล้วก็
เฮียเบอร์รี่โคตรโคตรน้อยเลย
เบอร์รี่แบกจัด
โอเค
ต้องไปหากาเวลอะ
ตอนนี้ผมเจอหมู
ชีวิต ไป
เอาละ
gravel คืออะไรอ่ะ
เอาละชุดพร้อมสู้แล้ว
ตอนนี้ผมจะเลี้ยงไก่
เฮ้ยชุดพร้อมสู้แล้ว
โอ้โหธนวัฒน์ มาดูนี่ดิ
ไหนไหน
เนี่ยเหล็กอยู่ตรงเนี้ยใครมันจะไปมองเห็นวะ
เอ้ย มันอยู่ทำไมตรงนี้วะ
มันอยู่ตรงนี้ใครจะ
ใครอยู่บนหัวเราเอ้ยใครอยู่บน
ตอนนี้ผม
แล้วมี
หัวเราอ่ะเฮ้ยข้างบนฝนตก
นายกำลังจะไล่กินผม
ธนวัฒน์เดี๋ยวขอออกถ้ำไปเลยดีกว่า
มา ขุดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้คุยของธนวัฒน์นะ
เอาไม่เป็นไรมาขุดแล้ว
ว้าวว้าวว้าวฝนตกนะครับ
มองเห็นอีกแล้วตัวนี้เนี่ยใครจะมองเห็น
ตรงไหน ว้าว เหล็กนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แม่งแบบ อยู่ตามที่ทั่วไปแต่พวกเราก็มองไม่เห็น
ทางที่การบอกมาเนี่ย
ไอ้ภูกูว่าจนกว่าเราจะหาคนแกะได้แบบเยอะๆไหมหมาตาเหลืองนะครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยหมาดำเหรอหมาดำ
หมาตาเหลือง
ตาเหลือง ไม่มีกระดูกอ่ะอยากเทมอ่ะไม่เป็นไร
แต่ว่ามีกระดูกแค่อันเดียวเอง
ไปใช้ลองเสี่ยงโชคหมาเล็กหมาเล็ก เฮียหมาเล็กลองเทมหมาเล็กดิหมาเล็ก
มันจะได้เหรอะ
ลอง
ไปดิ
กดได้ปะ เอ้าได้
เออ เอาได้แล้วเหรอ
ได้เลยโอ้ยหมดแล้วนี่
ด้านหลังนะผมจะให้เนื้อซอมบี้กับหมา กินเยอะๆนะลูก เนี่ยหมาโตเลยโอ้โหโตเลยทัน
มาตัวนักธนู
อาหารหมา
เป็นไงได้นี่แล้วเป็นไงนะ เดี๋ยว
เออ
นี่นะ
หมากูปอกคอสีเหลืองนะ เอาเรียบร้อย
เอา เรียบร้อยใช่
ไอ้วู
แล้วเก็บของมาบ้านนี้ดิ
ลบ250
ไม่เก็บให้อ่ะเดี๋ยวมัน despawn
ไม่เป็นไรภูบอกอย่าวิ่งมา
ผิวศพภูมีอาหารด้วย
วิ่งไม่ได้เลย
เดินทางต่อ
เป็นชุดหนัง ไป
เฮ้ยไก่
ไอ้ภูแล้ว
ลาไก่เลย
เราต้องเดินไปจุดไหนเนี่ย ไปรับหมาก่อนแป๊บนึงซอมบี้น้ำเต็มเลย
อ๋อเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาติดนี่แหละเอา
โอเคโอเคไป
ไปข้ามเรือ
แล้วหมา
ตรงไป
ไปตรง600
A few minutes later.
เห็นกันแล้วเห็นกูเห็นกันแล้วกูเห็นกันแล้ว
นี่ไงเจอละเจอละ
ไอ้มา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 
นะครับตอนนี้ผมก็มาเจอกันแล้วนะครับ
อย่า
รีบไปไหน
แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอแยกมาอยู่ตรงริมนี้นะ
อะไรนะ
ช่วยคุณหน่อยดิ
สร้างกล่องส่วนตัวไปหนึ่ง
โอ๊ย
ไม่ได้เอาข้าวมาปะ
ไม่มี
พอแล้วนะครับ
เอ้ยมีซีดด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวขอ
เอา
ข้าว
สร้าง
พี่ซีดไป
ต้องการข้าวสีเหลืองๆอ่ะ
อะไรไว้ก่อน
เอาพี่ซีดไป
เรื่องสี
อุ้ย
ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะ
นั่นไงกูว่าละ ดีนะเซตไว้ก่อน
เอา ไว้ข้างนี้ก็ได้มา
ขอร้องอย่าให้มันขอร้องอย่าให้มันระเบิด
ไปหาสีเตียงให้ปูน creeper อีกแล้วเหรอ
โอ้ย ขี้เกียจเหยียบ
จะสร้างบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนะสีแดง
เฮ้ยชิบหายเฮ้ย
อะไร
โอเคนี่สีขาวเนี่ยของกูสีแดง
เก็บของอยู่เก็บของอยู่
ไอ้กัน creeper
ไปเก็บม้าก่อน
มา
มานอนกวนนอนกวน
แล้ว
มานอนกวน
นอน
ต้องกว่าจะได้นอนโคตรนาน
โอ้ย แน่นอนแม่ง
เรามาสร้างบ้านกันเถอะครับไอ้เหี้ยกว่าจะได้สร้างบ้าน
ไป
เฮ้ย หยิบถ่านกันแล้วกัน
ไม่ได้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 
ไม่รู้แล้วหยิบมาแล้วให้กูหยิบมาแล้วเอ้า
ช่วยคุณดิ ช่วยคุณดิเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขุดดิ
หมาเป็นไงมั่ง
โอเค หนึ่ง สอง
เอ๊ะ
เอา
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยบิ๊กซีโอ6 left the game เฮ้ย อะไรปะ
ทางนั้น ลงจะไปเก็บม้า ต้องการความช่วยเหลือ
อะไร ลงถ้ำอยู่
ขออนุญาตปูพื้นนะครับเนื่องจากเดี๋ยวมันไม่สวย ปูมาเซตใหม่ดิ
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ นี่ระเบิดไปเด้มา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 เด้
ธนวัฒน์เท่ระเบิด
ระเบิด โอ้โหเยอะจังวะ ไม่น่านาทีมั้ง ไม่รู้ว่า
น่าจะนานกว่านั้น
โอ้โหทำโคตรใหญ่เลยวะเชี่ย
วางแท็บ ตรงนี้แล้วก็วางประตู
เฮ้ยเพชร เฮ้ยโคนเห็นเพชรข้างหน้านู้นไหม
มา
เอาละเอาละกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ถ้าไม้ขาวมันจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งถ้าไม้ดำมันจะสไตล์อีกสไตล์หนึ่ง
โอ้โห เหล็ก 25เหล็ก 25เฮ้ย ใครแย่งเตาเผาเนี่ยอี
ใครนอน
ท่านฝากเผาเหล็กหน่อย
ไหนโอเคพอเลย ไม่รู้ดิเนี่ยเตียงสีแดง
ทำแค่นี้ไปก่อนต่อ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ EP แรกนะครับพวกเราก็กว่าจะสร้างบ้านได้กว่าจะรวมตัวกันได้ก็โคตรของโคตรนานนะครับ EP หน้าจะให้ผมไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาละสำหรับวิดีโอนี้นะครับแล้วก็จบกันเพียงแค่นี้ครับผม